สวัสดีครับพ่ออิน
สวัสดีค่ะแม่แอ
น้องเกณฑ์น้องกายอยู่โรงเรียนนะ
ใช่น้องเกดน้องกายไปโรงเรียนวันนี้เรา
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้เรามาดูรถกันค่ะ
อ่ามันจะมาซื้อรถเลยค่ะวันนี้จะถอยรถคันใหม่คันนี้
คันนี้ดีไหม
เอ๊ะคันนี้สวยไหมคะ ดูสิอ่ะ
อันนี้ออกจะเปรี้ยวๆไปสักนิดนึงนะคะ
แอนบอก โอ้โห ดูสิแอนจะเดินเลือกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะพาเดิน
คันนี้ดีไหมฮะคันนี้
คันนี้เหรอก็ดีนะคะแต่ว่ามันนั่งสี่คนไม่ไหวค่ะ
คันนี้ก็ดีค่ะแต่ว่า <laughs> อ๋อโอเค
ใช่มันจะดูแบบ
ไม่จริงๆประเด็นหลักคือตอนนี้ซื้อไม่พออ่ะอันนี้ถ้าอย่างงี้
เงินเงินไม่พอ
อันนี้ดีไหมฮะอันนี้
อันนี้ก็ดีนะ
อันนี้เอาผาดนะ
ใช่แต่ว่าคือความลำบากของการซื้อรถคันนี้ต้องอะไรวะ
ฮะ อ่าอะไรคะ
ต้องถอยคนขับรถเพิ่มอีกคน
<laughs> หรือว่าคุณนายแอนจะเอาคันนี้ฮะ
เบนซ์โห
ฮะนี่มันรุ่นอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ
มัน นั่นสิ
นี่นี่นี่ดูข้างในได้
นี่เบนซ์รุ่นอะไรไม่รู้ แต่แบบเปิดนี่ได้ด้วยนะ
<laughs> นั่นสิ ดูเออเออเปิดเปิดประทุนได้ด้วยนะฮะอันนี้ทำไมมันเล็กๆอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
มัน
ทำไมมันเล็กๆฮะ
แอบเดี๋ยวเข้าไปนั่งให้ดู
เอาเข้านั่งฮะดูสิเป็นยังไงบ้าง
จนมาก
<laughs> ไอ้มันมันก็เหมาะกับแอนดีนะฮะ
เดี๋ยวโดนรถติดรถ
ฮะ <laughs> มันก็เหมาะนะฮะนี่มีเปิดประทุนเนี่ยแต่ว่าถ้าเมืองไทยเนี่ยขับอย่างนี้เนี่ยสงสัยอ่ะตัวดำไหมแน่นอน <laughs> อันนี้เรียกรุ่นอะไรนะ
เบนซ์สมาร์ท
เบนซ์สมาร์ทเออเคยได้ยินว่าแอน ฮะ
ตัวนี้หายากครับมีไม่กี่คัน
หรือว่าแอนจะเอาคันนี้ฮะ
นั่งที่จม
หรือเอาคันนี้ฮะ
อันนี้
อันนี้สปอร์ตไปหน่อยไหมฮะ ฮะ สปอร์ตไหมฮะ
สปอร์ตค่ะสปอร์ตไปเยอะเลย
อ่า สปอร์ตไปเยอะเลยนั่งเด็กๆนั่งไม่พอหรอกฮะอันนี้
คือข้างหลังมันนั่งไม่ได้เอานั่งได้แต่ว่ามันคงจะอึดอัดน่าดู
นั่งได้ อ่าหรือเราเอาคันไหนดีคะ
อันนี้ดีไหม
คันนี้ดีไหมฮะคันนี้แหละค่ะนี่อันนี้อันนี้เราจองไว้แล้วนะฮะกำลังรอ
ใช่แล้ว
รอเขาทำสัญญา
ไม่ใช่จองวันนี้มา มารับลูกชายกลับบ้าน
ฮะ อ๋อนี่เหรอฮะลูกชายคันใหม่ฮะสวยไหมฮะมีใครใครคิดว่าสวยไหมฮะรุ่นนี้รุ่นอะไรนะฮะ
เอ่อสองห้าศูนย์
E สองห้าศูนย์ค่ะ ซี ดี ไอ นะฮะเนี่ยนี่นี่นี่ดู
แปลว่าอะไรคะ ซี ดี ไอ
ซี ดี ไอ เป็นเทคนิคเทคโนโลยีหนึ่งอะฮะแล้วก็มีเนี่ยฮะนี่ฮะ
Blue Efficiency นะคะ
Blue Efficiency ค่ะเขาบอกว่าประหยัดน้ำมันนะฮะอ้าวแม่แอนพาดูข้างในหน่อยค่ะ
อันนี้
รถใหม่ของเราค่ะเป็นไง
รถของแม่แอนเลย
อ่า สุดยอด
ป๊าป๊าใจดีมากป๊าป๊าซื้อรถคันใหม่
อืมอ่าดูนะเป็นไงฮะ ฮะเป็นไงฮะ
อ่า เหมาะสมไหม
เหมาะสมไหมฮะ
ว่าเงาสวยงามคันใหญ่
ฮะ อืม นี่นี่นี่ให้ดูนะฮะโอ้มันหรูหรานะฮะเนี่ย
ข้างหลังก็นั่งสบาย
คือจริงๆต้องบอกว่ารถของเรามันเก่าแล้วเนาะแล้วแบบออกต่างจังหวัดบ่อยเราก็เลยต้องมองหารถที่
หารถคันใหม่ที่แบบ
ปลอดภัยขึ้นแล้วก็
สมรรถนะดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า
อ่า ได้ค่ะ
ไลฟ์สไตล์เราเดินทางบ่อยเราก็ต้องหาอะไรที่แบบว่าเหมือนเอามา
นี่นี่นี่
เขาเรียกอะไรให้ชีวิตเราดูปลอดภัยขึ้น
อ๋อโอ้ปลอดภัยระดับเบนซ์เลยนะ นี่นะให้ดูข้างหลังหน่อยนะฮะนี่ ข้างหลังนะ นี่ข้างหลัง
ข้างหลังมีจอด้วยนะคะ
ข้างหลังนะฮะ ของเด็กๆนะฮะ นี่นี่มีจอด้วย
ต้องมาดูฝั่งนี้ค่ะ
อ่ามีจอด้วยนะอ่านี่ข้างหลังนี่มีใส่ใส่ใส่แผ่นด้านหลังนี้
แยกแอร์ได้ ใช่
อ่าแล้วก็มีแอร์แยกด้วยนะฮะ เบาะนี่สีนี่เปรี้ยวมากเลยฮะ แม่แอนที่ที่ชอบอีกอย่างนะ ชอบอีกอย่างของของคันนี้นะ ก็คืออะไรรู้ป่ะ คือ
ท้ายรถใช่ไหมคะ
ท้ายรถใช่ ท้ายรถเนี่ยนะ
กว้างมากเดี๋ยวขอปีนเข้าไปนอนเลยได้ไหม
อ่า คือท้ายรถมันกว้างจริงต้องบอกเลยอะ
นี่มันมองไม่เห็นนะเธอต้องให้ฉันมุดเข้าไป
ว่า เออมอ คือแบบเออมันมืดเนาะเออ
ไม่เข้าไป
เฮ้ยปุ๊ดเข้าไปจริงเหรอ แม่แอนเอาจริงเหรอโอ้นี่ดูดิ เฮ้ย แม่แอน <laughs> ต้องเข้าถึงขนาดนี้เลยเหรอ ถ่ายรูปไว้ก่อน <laughs> ถ่ายรูปไว้ก่อนมารับรถใหม่ <laughs> อ่ามืดนิดหนึ่งตรงนี้ อ่า สวยไหมสวยไหมเห็นไหมนี่ นี่ นี่ ใครว่าสวยบ้าง อ่ารถใหม่ของพ่ออินแม่แอนเป็นไง อ่ะ เข้าไปดูอีกที อ่าเขานี่ฮะ เดี๋ยวนะ มันมืดนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันวัดแสงไม่ไม่ไม่ถูกต้อง อ่า เดี๋ยวนะ มันจะมัวนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวพยายามปรับอยู่
เลนข้างหลัง
นี่ไงหากุญแจตั้งนานอยู่ตรงนี้นี่เอง ฮะ ใช่กุญแจอันนี้เปล่า <laughs> ฮะ ไม่ใช่นะ นี่ไฟสวยไหมฮะสวยไหมฮะ
สวยมากค่ะ
สวยไหมฮะ นี่ จริง ๆ มันไม่ได้ไม่ได้แพงอะไรนะคันนี้ แพงไอ้ไอ้ตานี่แหละ <laughs> เออ แต่ว่าจริงๆอ่ะตัวสมรรถนะของมันก็ดีแหละเนาะเออรถเบนซ์เนี่ย
ใช่ค่ะแล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์ข้างในคือเยอะมาก
ใช่ใช่แล้วก็
เยอะจนแบบเรายังใช้ไม่หมดเลยก็คงจะงง
เป็นไง
เพราะว่าแม่แอน low-tech มาก
<laughs> อ่า อ่า low-tech มากเดี๋ยวฝึกฝึกใช้ไปนะฮะ
แล้วก็มีหลายคนคงจะมีถามว่าใช้รถใหญ่ๆมาก่อน
อ่า
ทำไมมาซื้อเป็นรถเก๋งแทนอะไรประมาณนี้ก็บอกก่อนว่า
อ่า เป็นไง
คือเมื่อก่อนที่ใช้รถใหญ่เพราะว่าทำงานต้องบรรทุกขนผ้า แต่เดี๋ยวนี้คือไม่ต้องขนอะไรแล้ว
อ๋อ ไม่ต้องขนอะไรแล้วค่ะ อ๋อ ขับรถเป็นคุณนาย
โอ้โห
ฮะ ขับเบนซ์ไปจ่ายตลาด ฮะ
ขนาดนั้นเลย ไม่ไม่ไม่จะบอกว่า
<laughs> สวยไหมสวยไหมเออ
หลังจากคันนี้เราไปนะคะ ในใจเราเนี่ยคือคันต่อไปจะต้องเป็น
อ่าคันไหนฮะ โอ้ พาไปดูค่ะ มีมีเลือกไว้ค่ะ อ่ะ
เลือกไว้แล้วขอเก็บเงินอีกสักสามสองสามปี
ยังไงฮะ อันไหนอันไหนคันไหนคันไหนอ่ะ เก็บตังค์ไว้ค่ะ โอ้ คันนี้เลยเหรอ เอาผาดเนี่ย เอาผาดเนี่ยเหมาะกับว่านั่งสบายสบาย ขอเปิดดูได้ไหมครับอันนี้ ได้นะ อ่ะ นี่นี่
คันต่อไปของเราเนี่ยแหละค่ะ
จริงๆโอ้โห
เดี๋ยวเราจะมาถอยคันนี้ให้ดูเลย
คันต่อไปอีกไม่รู้กี่ปีเนาะ
ใช่
นี่นี่เนี่ยมันเปิดแบบไฟฟ้ามาได้ฮะ
ก็จะนั่งสบายแล้วข้างหลังก็แบบป๊าป๊าเห็นไหมข้างหลังคือปรับพับเบาะเข้าไปได้ด้วยอะไรเงี้ยเผื่อแบบบางทีเรา
โอ้โหเบาะมันหรูมากนะ ฮะ อ๋อเผื่อเก็บกระเป๋ากระเป๋า
เดินทางกันแค่สี่คนแล้วแบบไปต่างจังหวัดไกลๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม เนี่ยนั่งแบบดูนี่มีมีแบบ เป็น
First class First class
เป็นแบบเตะขึ้นมาดูได้ด้วยนะ อืมหรูหรามากค่ะ
อ่าวันนี้เราก็เอา
คันหน้าใช่ไหม
ลูกชายคนเล็กกลับบ้านไปก่อนแค่นี้แป๊บนึงค่ะเก็บเงิน
อ๋อ <laughs> อ่า
ท้ายไฟหน้ากระจังหน้า
อืมนี่เป็นแบบประตูไฟฟ้านะฮะ อ่าหรูหรา อ่านี่เวอร์เอาไปดูเขาเขาพาไปดูเวอร์เวอร์เวอร์ไฟเวอร์ไฟจะถูกกว่าใช่ไหม
ราคาเท่ากันครับ
ราคาเท่ากัน
เหรอ
เหมือนกันเป๊ะเลยเพียงแต่หน้าตาภายนอก
เหมือนกันเป๊ะเหรอ อ๋อเออผมเข้าใจว่าเวอร์ไฟจะถูกกว่า
ไฟหน้า กระจังหน้า
อ๋อกระจังหน้าต่างกัน
กระจังต่างกันหน้าตาไม่เหมือนกัน
อ๋อ อันนี้น้องเกดเรียกว่าอะไรรู้ไหม
ไม่ตัวนู้นน้องเกดเรียกว่าหมานาย่น
<laughs> ของน้องเจสนี่นะตัวนั้นตัวนั้น
นี่ ตัวนั้นตัวนั้นน้องเกดเรียกว่าหมานาย่น
อ่า เอา
อาจจะเป็นสีแดง
อ๋ออันนี้ของเวอร์ไฟอ่า เออ
นะคะนี่
แต่ว่าข้างในเหมือนกันเป๊ะเลย
เหมือนกันเป๊ะครับตัวท็อปเหมือนกันแม็กลายเดียวกัน
อ๋อ โอเค นะ
เครื่องยนต์ช่วงล่างราคาเท่ากัน
อืมอืม อ่าดูไว้ก่อนนะฮะเล็งไว้ก่อนวันนี้เอาเบนซ์กลับบ้านไปก่อน
ตอนนี้ ภาษีขยับขยับขึ้นมาแล้วเป็นสามล้านสี่แสนเก้า
สามล้านสี่แสนเก้าค่ะ
ล้านสี่แสนเก้าเองค่ะ
เองค่ะ นี่สตาร์ทแล้วค่ะอ่า
อ่า
ใช้อะไรอีกไหมอันนี้
เอ่อ ไม่น่ามีอะไรนอกนั้นก็ธรรมดาครับ
นี่ ครับ
ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้าย
นี่
ไฟ
ครับ อืม อ่าสวยไหมสวยไหม
Pre-safe คืออะไร Pre-safe เนี่ยมันจะเป็นการทำงาน
ครับ อืม
Pre ก็คือก่อน Safe ก็คือป้องกันก่อนเกิดเหตุ
ครับ
โดยเทคโนโลยีเนี่ยจะมีใน S-Class นะครับเช่น
อืม
สมมุติว่าเราขับรถอยู่ดีๆนะครับ ขับรถอยู่ในทางตรงเนี่ย แล้วคอมพิวเตอร์คำนวณว่าอยู่ดีๆรถมันมีการเอียงเองออกนอกเลน
เหมือนเรา
ผมพูดเรื่องแรกก่อน คือช่วง mapping lane เขาเรียก mapping lane ก็คือมีการออกนอกเลนโดยโดยเอ่อโดยไม่ไม่มีสาเหตุ
อืม
อยู่ดีๆก็ออกเอง
อืมอืม
นะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์คำนวณแล้วว่ารถมีการเอียงเกิน สี่สิบห้า องศา แสดงว่าต้องมีอะไรคนขับพวงมาลัยจะมีการสั่น
อ๋อ อ๋อเตือนอ๋อ
เตือนเผื่อบางคนหลับใน
อ่าเตือนเราว่าว่าเอ้ย
เกือบด้านในโอ้ต่อแต่ก่อนเรานะอีทอีทเองไงเออเออร้องอีทอีทจะง่วง
ยังมี
ไม่ไม่จะบอกว่ารถแหละคือหลายยี่ห้อมีนะแต่เคยขับแล้วแบบ
ฮะ <laughs> มันฝืนกลับด้วยนะฟอร์ดมีฟอร์ดมี
มันฝืน มันฝืนกลับอันตราย
อ่า
พอเคยเคยฟ
มาก
แต่แต่ของเบนซ์จะเป็นธรรมชาติมาก
อร์ดมี อ่าเป็นเนี่ยนะ
แล้วก็มีอีกนิดนึงสมมุติเช่น กรณีคุณอินขับไป
ครับ
นะครับเขาเรียกว่าตัว blind spot คือจุดบอดของรถ
อ่า
จุดบอดของรถจะเกิดจากไหน
อ่า
ก็เกิดจากบริเวณที่เวลาเราจะออกซ้ายหรือออกขวา
มองไม่เห็นอ่า
คือจุดที่มองไม่เห็นก็คือจะบริเวณนี้
อ๋อวันนี้อ่าครับ
นะครับ มันจะมีการยิงเซ็นเซอร์มาจากกระจกมองมา
อ๋ออย่างนี้
ถ้ามีสิ่งกีดขวางในระยะเวลาในระยะไม่เกิน ห้า เมตรถึงแม้เราจะกดไฟเลี้ยวออก
ครับ
แต่ไฟกระพริบจะเตือนปั๊บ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 ขึ้นมาเลย
อ๋อ อันนี้ใช่ไหม
คุณจะใช่ครับ
อ่า
คุณจะเห็นหรือไม่เห็น
นี่สามเหลี่ยมครับอันนี้
นะสามเหลี่ยมนี้จะกระพริบขึ้นมาทันทีเพื่อให้รู้ว่ามีมีมีอะไรอยู่ด้านขวานะ
อ๋อโอเค อ่า
อ่า มันมันต้องลองตอนแซงครับไม่กดตอนนี้ไม่ได้
<laughs> ตอน
มันเป็นเรื่องต้องทดสอบบนถนนจริง แต่เดี๋ยวเฮียใช้จริงเนี่ย
<laughs>
อันนี้ได้
Triple M มีอะไรนะฮะ ไม่ได้ขายคันเดียวยังไงนะ
โอเค เรามีรับประกันอย่างนี้ครับ ก็คือรถทุกคันที่เป็นรถพรีเมียม
โอเค
นะครับ รถพรีเมียมความหมายคือจะเป็น Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือ Lexus
ครับ
นะครับ เรามีการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับ และระบบอื่นๆผมใช้คำว่าระบบ
อ่า นานแค่ไหนฮะ
หกสิบ วันครับ
หกสิบวันนี่ออก
นะครับคือปกติเนี่ยเราจะรับประกันให้แค่ สามสิบ วันสำหรับรถธรรมดาคือรถวีโก้ทั่วไป
อ่าโอเคแต่อันนี้ถ้าเป็น ระดับ
พรีเมียม
พรีเมียมอ่า
เรารับประกันให้ หกสิบ วันเรากล้ารับประกัน
โอเค
หกสิบ วันเนื่องจากว่า หนึ่ง เรามีศูนย์บริการเอง
อ๋อ
นะครับ สอง ก่อนส่งมอบรถเนี่ย เราจะมีการ พี ดี ไอ หรือว่าตรวจสอบรถให้เรียบร้อยแล้ว เราถึงกล้ารับประกัน ถ้ารถบางคันที่ไม่มีการตรวจสอบเลยเนี่ย
อ๋อ
อันนี้น่ากลัวแต่เรามีศูนย์เราเอง
อืม
ซึ่งช่างเราอ่ะเป็นช่างจากเบนซ์โดยตรง
บินจากเยอรมันมา ไม่ใช่นะโอเค
ช่างที่เบนซ์เฉยๆครับชื่อเฉยๆ
อ๋อ เนี่ยแซวไปเรื่อยอะ นี่ได้เวลาเลิก เลิกยามงามดีนะคะ เราก็สตาร์ทรถเพื่อออกแล้วนะ
ออกแล้วใช่ไหม
รถใหม่ค่ะ
อ่ะไปขับดีๆนะคะอย่าเหมาเขามา
อย่าอย่าชนแต่แรกนะ
ในนี้นี่ราคาที่ร่วมยี่สิบล้านนะคะ
ต้องขับช้าๆนะ
อ่า
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เหรออ๋ออ๋อโอเค
เดี๋ยวไปนะ อ่า
นี่เขามีดาวเรืองให้ด้วยนะ
ใช่ นี่เขามีดาวเรือง
เขาบอกจะได้รุ่งเรือง อะไรร้องค่ะ
มีเซ็นเซอร์ค่ะเซ็นเซอร์
อ๋อ
<laughs> จะได้รุ่งเรืองใช่ไหมคะ ในข้างบนเราเปิดซันรูฟนะคะ เห็นหลังคา
รู้สึกเป็นไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหมคะ
อืมก็ไม่เท่าไหร่นะ
ไม่เท่าไหร่
นี่เดี๋ยวเราจะขับไปไหนกันคะ ทิ้งรถคันเก่าไว้ที่นี่เลยใช่ไหม
จะรับ
<laughs>
ไปรับเด็กๆ เด็กๆยังไม่รู้ว่านี้จะมาออกรถ
อ๋อ
อ่ะติดตามคลิปต่อไปนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะ
วันนี้บายบายก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคันนี้นะ ไปเที่ยวไปซิ่งให้หมดเลย บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย